สบายดีทุกคนเนาะมาเจอกันอีกแล้วมื้อนี้สติกสิเฮ็ดอันคั่วมักเผ็ดเออสิคั่วมักเผ็ดให้ทุกคนเบิ่งเออแล้วก็สิเอาอันมักเผ็ดให้ทุกคนเบิ่งว่าสติกซื้อมักเผ็ดจังใดกินทุกคนมักเผ็ดที่กินมาอยู่นี่ เจ็ดแปด ปีกินแต่แบบนี้แล้วบ่เคยเปลี่ยนเบิ่งสิให้ทุกคนเบิ่งราคามันเนาะ แบบนี้ สติกซื้ออันซื้อแต่แบบนี้ทุกคน อันนี้ราคาโอ้ยบ่ฮู้ไปใส่ละสติกคิดว่าสิมีราคาติดแต่มันบ่เห็น ประมาณสองยูโรปลายนะอันนี้เป็นอันมักเผ็ดอ่าอยู่ไส มักเผ็ดไทยมักเผ็ดอันของไทยเออทุกคนเพราะว่าหั่นแหละ เผ็ดที่สุดแซ่บถึกใจอันนี้รุ่นยี่ห้อนี้ถึกใจที่สุดทุกคนชื่อเด้อ เป็นอันเป็นดาเป็น dry ซีรีส์แบบนี้แหละชื่อโลโก้สีเขียวเออจากประเทศไทยสติ๊กกินแบบนี้เจ็ดแปดปีกินแต่อันนี้แหละ สติ๊กเอามาใส่เป็นน้องเผ็ดแห้งเรือมาต่ำเนี่ยนี่เออสุดยอดแล้วมันเผ็ดสะใจขนาดว่าซั่นซะแล้วก็มักเผ็ดอ่า มักเผ็ดอ่ะสด มักเผ็ดสดก็คือว่า ใส่มักเผ็ดสดอืม มักเผ็ดสดก็สิประมาณนี้มักเผ็ดสดก็คือสติ๊กส่วนหลายไปซื้ออยู่อ่าสเปนทุกคนซื้ออยู่สเปนอืม อันอันนี้ราคาประมาณอันสองยูโรเอาประมาณ ลืมสักประมาณสองยูโรแปดสิบเก้าหรือสามยูโรแปดสิบเก้า สามยูโรแปดสิบเก้าน่าจะแพงน่าจะสองยูโรแปดสิบเก้าทุกคนอืมอันนี้สองน่าจะสองยูโรหกสิบประมาณสองยูโรปลายบ่ฮอดสามอันนี้ก็บ่ฮอดสามยูโรนี่ก็บ่ฮอดสามยูโรหั่นแหละทุกคนเผ็ดสะใจกันนะอันนี้สติ๊กมักกินแบบมักกับอะสิปกติเวลาตำมักแตงหรือตำอีหยังอะสิสติ๊กสิใส่ทั้งสองมักเผ็ดนะทุกคนนึง แล้วมื้อนี้สติ๊กสิมาคั่วมักเผ็ดคั่วถุงหนึ่งมื้อละถุงมันแพงประหยัด ตลกเอออ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง นะ อืม ทุกคน อันนี้มักเผ็ดที่มักเผ็ดที่เผ็ดแท้เผ็ดว่า อันแต่ราคาถูกเบิ่ง ราคาหนึ่งยูโรเก้าสิบห้าอันนี้มักเผ็ดเผ็ดอีหลีเผ็ดแบบเผ็ดสิตายคืนอันนี้เผ็ด <laughs> มักใหญ่ๆแบบนี้เออ สติ๊กอันนี้ มีสต็อกเพราะว่าอาทิตย์แล้วสติ๊กได้ไปแล้วก็สติ๊กก็เลยซื้อมาไว้สินะทุกคน เพราะว่าเขาบ่ได้ไปตลอดนี่ สมือนี้แห้งหายเพราะผัวสติ๊กเริ่มเฮ็ดเวียกแล้วก็เลยแบบมัน มันได้ไปแต่บางมือสินะตอนถ้าผัวผัวบ่ได้เฮ็ดเวียกเขาสามารถไปมื้อใดก็ได้ก็ได้อะไร เขาสามารถไปมื้อใดก็ได้อะสินะแต่ว่าตอนนี้ผัวเฮ็ดเวียกแล้วมะมื้อนี้บ่มีหยังมามาปอกมักเผ็ดมาอันนั้นมาคั่วมักเผ็ดนำกันทุกคนมาคั่วมักเผ็ดแล้วก็มาฝอยเออ <laughs> เห็นบ่คั่วมักเผ็ดให้โจ้สิเอายังเห็นหน้า <laughs> เห็นบ่ เสียได้นะอัน ทุกๆเทื่อที่สติ๊กเฮ็ดแบบนี้แล้วทุกคนบ่ว่าสิคั่วมักเผ็ดตำสติ๊กต้องพยายาม พยายามหยังพยายามบ่ให้แกนมักเผ็ดล่ะ เสด็จไปปักตู้ล่ะบ่ให้มันเสด็จไปถูกบอนทุกคน เพราะว่าหยังเพราะว่ามันเผ็ดอีหลีอีโลนี่แหละเออก็เลยต้องพยายามแบบที่สุดคานที่สุดก็เป็นเวลาอันนี้แหละเนี่ย สติ๊กเฮ็ดแบบนี้เอา คานอัน เอาอันนี้ละควันมาปิดอ่ะเห็นบ่ ยังเป็นคนซุ่มซ่าม ปิดควันมักเผ็ดเออ คาดขามก่อนสิคั่วก็ต้องปิดมื้อนี้สติ๊กสิเฮ็ดเอ่อ สิเฮ็ดน้ำข้าวเปียกเห็นบ่แจ่วข้าวเปียกน้ำหน้าข้าวเปียกว่าซั่นซะบ่มีหยังหลายมีแต่เอาอันมะเผ็ดผงล่ะ ผงมะเผ็ดเฮานี่ไปอันทอดๆใส่อัน เอ่อหยังกระเทียม กระเทียมกับหัวหอม เจียวว่าซั่นซะเออทำอินเฮาก็เจียวอันหัวหอมกับมักเผ็ดเออกับบ่แม่นกับกระเทียมก่อนก็ลงหน้าลงหลังไปเป็นคนอันสอนคนอื่นบ่ได้ดอกเนาะแบบนี้เออลงหน้าลงหลัง หั้นแหละทำอินเฮาก็เจียวอันตัดๆกระเทียมกับอันหัวหอมหัวหอมแดง แล้วก็ไปเจียวเจียวใส่น้ำมัน หอมแล้วปานนั้นก็เอามักพริกผงใส่ใส่น้ำมันหลายๆนี่เออ สติ๊กสิมักให้ใส่น้ำมันหลายๆเพราะว่าประหยัดอันมักเผ็ด <laughs> แต่สติ๊กเฮ็ดอันนี้เฮ็ดอันเฮ็ดแล้วก็ ประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็หมดจังซี่นะทุกคนเพราะว่าเป็นคนกินตลอดถ้ามีแล้วก็กินตลอดมักเผ็ดนี่มันขาดบ่ได้เด้ทุกคน เออเป็นคนที่กินอีหยังกินจนเบื่อ เบิ่งจักโมงโอ้สองโมงแล้วเวลาก็ผ่านไปไวๆ สติ๊กสิกินอันนั้นเดี๋ยวก็สิกินมาม่า สิกินมาม่าเห็นบ่หม้อต้มมาม่า กินมาม่าอันสติ๊กได้มาม่าอันที่มักที่สุดละ สติ๊กสามารถเว้าได้ว่ามาม่าอันนี้เป็นมาม่าที่สติ๊กมักที่สุดแล้วทุกคน <laughs> มาม่าเส้นใหญ่ แซ่บมัน แซ่บมันมันนัวดีนะตรงนี้ มันนัว บ่ได้ใส่หยังใส่แต่น้ำนี่แหละ ก็น้ำเครื่องปรุงเพราะว่ามันอะไร เพราะว่าเวลาไปหับลูกแล้วเด้ สองโมงแล้วอีกชั่วโมงครึ่งก็ได้ออกจากบ้านแล้วเดี๋ยวนี้ ปกติออกจากบ้านประมาณสามโมงปลายนี่ทุกคน <laughs> เป็นง่ายๆมันกินง่ายๆ เวลาตอนอยู่ลาวแล้วอันถ้ากินมาม่าแล้วเป็นท้ายเดือนแม่นบ่เออบ่มีเงินแล้วได้กินมาม่าแต่อยู่พีอันนี้ได้กินต้นเดือนนะเออ อันนี้แหละความแตกต่างทุกคนเอ้ย ตอนอยู่ลาวแบบท้ายเดือนแล้วก็กินมาม่า มาม่าเป็นอาหารแบบอัน ท้ายเดือนนะสินะ เพราะอาหารเนาะมาม่าเป็นอาหารที่ถูกแล้วอยู่บ้านเฮาถูกสามารถกินได้แต่ว่าอยู่ฝรั่งเศสบ่มันแพงก็คือต้องแม่นต้นเดือนกินเออแต่ก็บอกไปได้นี่เป็นเฉพาะสติ๊กบางทีคนอื่นเขารวยเขามีเงินก็ยากเอาแต่สติ๊กเป็นจังซี่ เออเพราะว่าต้นเดือนละแม่ ต้นเดือนละมันก็สิมีอ่าได้กินแบบนี้หลายๆแต่มักเผ็ดแล้วสติ๊กซื้อมาสต็อกเป็นเดือนพุ่นละมาม่าสิแต่ก็เฮาก็บ่ได้กินตลอดได้ซิแบบนี้ หอมสติ๊กมากอันนี้มันมันนัวมันนัวมันเข้มข้นนะทุกคน เออเผ็ดอีหยัง ก็สิจะสติ๊กสิเอาน้ำทอกใส่เอา ฝอยไหลลืมปกติต้องต้มเส้นใส่ในหม้อ ไปปอกมักเผ็ด เควินกลับไปเฮ็ดเวียกแล้วเด้เออเมื่อกี้เพิ่นมากินข้าวแล้วก็กลับไปคือเก่า มื้อนี้เควินคือเก่าเฮ็ดเวียกเก้าโมงเช้าหาเก้าโมงแลงทุกคนโอ้ยเพิ่นว่ามีแขกหลายว่าซั่น สิก็สิไปรับเด็กน้อย ว่าสิเฮ็ดพิซซ่า แต่ก็บ่มีเวลาไปห้างบ่มีเวลาไปซื้อเครื่องเลยเด้ทุกคน บ่มีเวลา ไปซื้ออิหยังวะ เสือนเฮ็ดพิซซ่ามีแต่สี แต่ขาดหลายอย่างอะยังบ่มีอัน เอ่อกงทรงเพลเลยทุกคน บ่มีอันซอสมักอันมักเล่น สำหรับเฮ็ดแต่พิซซ่าล่ะ เขาจะเอิ้นจั่งใดภาษาบ้านเฮา ซอสมักเล่นเข้มข้นอืม เป็น concentrate ค้านทุกคนขั้นตอนนี้คั่วมักเผ็ด เฮ็ด คั่วเผ็ดแล้วก็หลังจากนั้นก็สิได้เปิดบานอายุอาญะแล้วเปิดบานหมดทุกบ่อนเลยเพราะว่าถ้าสลัดลูกกับผัวสิสิทรมานอืม โชคดีแหละต้องได้เฮ็ดเลือกเฮ็ดแบบนี้แหละ ถ้าลูกกับผัวอยู่สติกต้องบอกลูกกับผัวละไปนอกบอกผัวเอาลูกไปลิ้นสวน ลิ้นนั่นเดินบ้านเพราะว่า มักเผ็ดมันหับบ่ได้ทุกคนขนาดคนลาวเฮาอย่างอาชุ่มอาชุ่มเนาะฝรั่งเขาก็สิหายๆวะ อืม เพราะว่าวันนี้ว่าสิเฮ็ดอันเส้นข้าวเปียกสิเกิดหรือบ่ล่ะทุกคนเออ อาทิตย์นี้สติกมีเฮียนขับรถสามชั่วโมงทุกคนแบบมือละชั่วโมงอะสิแน่ อาทิตย์หน้ามันสิถามอีกมื้อนึงก็สิเป็นวักกองแล้วเดี๋ยวนี้ วักกองนี่สิได้ไปใส่เนาะเออเว้ากลับมาเว้าเรื่องวักกองดีกว่า บ่อยากกลับ <laughs> มันสบายเหลือเกินทุกคนมันมันสุดยอดแล้วมันสบายพี่ลูกเราสติกทึกใจอย่างบ่ทึกทึกใจแต่อันมีอันมีอ่างอาบน้ำแล้วอ่างอาบน้ำกุซี่เป็นอันพีเวทแล้วเป็นเยอะๆก็เลยบ่อยากกลับมาเสียดายมันแพงทุกคนพวกพวกสติกอันเลือกอันโซนอะ <laughs> วี ไอ พี วี ไอ พี ห้าปีเทื่อนึงเออย่าแล้วลมน้ำกันแล้วก็หัวลมกับผัว เออ จ่องอันแคมปิ้งตัวนี้แล้วเป็นจ่องแบบกระทันหันเลยเออเฮ็ดคือคนรวยเลย โอ้ตลก อืม กินเกลือเอา ไปว่าก็หมดสามมื้อหมดบักหลายๆทุกคนบ่ได้จ่ายมัดกันยังบ่ได้จ่ายมาเขายัง บ่ได้ส่งเงินมัดจำเถอะบ่ แต่ฮะแหละมีความสุขฮะแหละทุกคนสติกบ่อยากกลับบ้านขนาดสติกก็บ่อยากกลับลูกสายแห้งหายบ่อยากกลับ ถามมามามา เป็นหยังเฮาบ่เอาอัน บ่เอาสระลอยน้ำกลับบ้านว่าซั่นสติกก็ตอบเอออีแม่ก็อยากเอาไปคือกัน เออ ทุกคน ต้องต้ม แต่มันบ่สุก กินไวๆบ่ใส่ไข่ดอกสติ๊กเป็นคนที่กินมาม่าบ่มักใส่ไข่บ่มักใส่ไข่บ่มักบ่ฮู้เป็นหยังแต่มันบ่มัก ว่าสิเฮ็ดอาหารสต๊อกก็บ่ฮู้สิเฮ็ดอิหยัง ทุกคนเด็ดมักเผ็ดกันนั่นแล้วนั่นซ่าแต่ว่าเนาะอือ อืม แบบนี้ประมาณนี้อายุอัญญะอยู่เนี่ยมาฝอยบ่มีหยังฝอยมาฝอยใส่กันซื่อๆเพราะว่าสติ๊กก็อยากโพสต์คลิปลงตลอดนะทุกคนแต่ว่า เออกับช่วงอันที่สติ๊กไปอัน Petit Week-end ล่ะไปสามมื้อพักผ่อนล่ะ สติ๊กบ่ได้โพสต์คลิปวิดีโอ เพราะว่ามันบ่มีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ตายกากแท้กากว่า Wi-Fi บ่เป็นตาเอาเออ เลยบ่ได้โพสต์คลิปวิดีโอ คนคนหนึ่งที่เธอทิ้ง คงไม่เจ็บเท่าน้ำได้สิแล้วเนี่ย